น้องอย่าเพิ่งทำอะไรนะ เฮ้ยน้องเอารถกลับไปไหมอ่ะ เดือดร้อน เอาไปเพื่อ
เมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 25 กรกฎาคม ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง สามารถจับภาพคนร้ายสวมเสื้อแขนสั้นสีน้ำเงิน กางเกงขายาวสีดำ เดินเข้ามาวนดูที่ลานจอดรถ และขโมยรถจักรยานยนต์ของหนุ่มแกร็บฟู้ดที่จอดอยู่ แล้วขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกลักขโมยรถจักรยานยนต์ จึงได้รีบรุดเข้าตรวจสอบ พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนโดยเหตุเกิดที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อโลตัสเอ็กซ์เพรสซอย 11 ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองชลบุรี พบผู้เสียหายชื่อนายวิกันเกตแก้ว อายุ 32 ปี หนุ่มแกร็บฟู้ดยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยสีหน้าเศร้าแบบเซ็งๆ ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตนเองมีอาชีพขับแกร็บฟู้ดพร้อมเดินพาไปชี้จุดที่คนร้ายนำกระเป๋าแกร็บที่ใส่อาหารไปทิ้งไว้ข้างถนนห่างจากจุดที่รถจักรยานยนต์หายไปประมาณ 20 เมตร พร้อมทั้งเปิดกระเป๋า ภายในมีอาหารที่ลูกค้าสั่งไว้หลายรายการ แต่กุ้งสดจำนวน 1 กิโลกรัม คนร้ายได้เอาไปด้วย จากการสอบถามนายวิการเล่าว่าก่อนเกิดเหตุฝนตก แต่ลูกค้าได้โทรสั่งอาหารและของสด จึงได้มาจอดรถเพื่อซื้อของที่โลตัสแห่งนี้ โดยได้เสียบกุญแจรถคาไว้ เพราะตนคิดว่าเข้าไปแป๊บเดียวคงไม่มีอะไรโดยเอาเสื้อคลุมฝนปิดบังไว้ แต่ไม่คิดว่าจะมีคนคอยจ้องอยู่ เมื่อออกมาจากการซื้อของก็ไม่พบรถจักรยานยนต์แล้ว จึงได้เดินตามหา และพบกระเป๋าใส่อาหารทิ้งไว้ข้างถนน สอบถามชาวบ้านใกล้เคียงได้แต่บอกว่าเห็นคนร้าย เป็นชาย อายุประมาณ 20 ปีเศษ สวมกางเกงขายาวสีดำ เสื้อสีน้ำเงินโดยรถคันดังกล่าวเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i สีน้ำเงิน ป้ายแดง หมายเลขทะเบียน 03-5936 สภ.เมืองชลบุรี ที่เพิ่งซื้อออกมาและผ่อนไปได้เพียงแค่ 3 เดือน เพื่อจะมาวิ่งรับส่งอาหารหารายได้ เนื่องจากช่วงนี้งานหาทำยาก ถูกบังคับให้หยุด ถูกเลิกจ้าง เพราะโรคระบาดโควิด จากนั้นเมื่อเวลา 22 นาฬิกา วันที่ 25 กรกฎาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดี ว่าพบคนร้ายลักษณะที่ตรงกับคนที่ขโมยรถจักรยานยนต์จากร้านสะดวกซื้อ จึงได้ขี่รถสะกดรอยตามไป จนสามารถจับกุมตัวได้ ทราบชื่อคือนายต่อศักดิ์เหล่าค้ออายุ 27 ปีกำลังขี่รถจักรยานยนต์บนถนนภายในซอยไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ จึงได้ทำการจับกุมพร้อมของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i สีน้ำเงินป้ายแดง หมายเลขทะเบียน 03-5936 สภ.เมืองชลบุรี ซึ่งจากการสอบถามนายต่อศักดิ์ได้เปิดเผยว่าตนต้องการรถไปใช้งาน เห็นแล้วจึงอยากได้ จึงได้ลงมือขโมยเพื่อเอาไปใช้งานเท่านั้น สอบถามนายชัชนนท์สมศรีอายุ 25 ปี พลเมืองดีที่จับตัวคนร้ายไว้ได้เล่าว่าตนเห็นใน Facebook ที่มีการแชร์เรื่องราวของหนุ่มแกร็บฟู้ดที่ถูกขโมยรถ ตนจดจำรถและทะเบียนไว้ พอเห็นคนร้ายขี่ผ่านมา มีสีและทะเบียนที่คล้ายกับรถของหนุ่มแกร็บฟู้ดจึงได้ขับรถสะกดรอยตาม พร้อมเปิดดูทะเบียน จนมั่นใจว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมา จึงได้แจ้งเบาะแสกับตำรวจ แล้วรีบช่วยกันกับชาวบ้านสกัดรถ เพื่อจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้ และรอให้ตำรวจมาตรวจสอบ ทางด้านนายวิกันเกตแก้ว หนุ่มแกร็บฟู้ดเจ้าของรถจักรยานยนต์ ได้เดินทางมาที่ห้องสอบสวนสภ.เมืองชลบุรี พอทราบว่าได้รถจักรยานยนต์คืนก็ดีใจน้ำตาไหล กล่าวว่าขอบคุณผู้สื่อข่าว และขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์ในโซเชียล พร้อมทั้งขอบคุณพลเมืองดี เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ช่วยกันจึงได้รถคืน และอยากฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ถึงพี่ๆแกร็บฟู้ดทั่วประเทศ อย่าชะล่าใจเหมือนตนเด็ดขาด อย่าคากุญแจรถไว้กับรถ เพราะมิจฉาชีพมันคอยจ้องอยู่ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวนายต่อศักดิ์คนร้ายรายนี้ไปสอบสวน และส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือเรามาเจอเขายังไงครับ
โอ้เห็นขับรถมองซ้ายมองขวาอยู่ ผมว่าเห็นคุ้นๆนะเห็นพี่
อ๋อมี
ยาก็แชร์ ในเฟซบุ๊ก
อ๋อ อ๋อแชร์กันใน Facebook นะ อ๋อแล้วเราก็สังเกตเห็นว่าน่าจะใช่
เห็นว่าเห็นมองดู รุ่นเดียวกันก็มองดูป้ายทะเบียนใช่ก็เลยขี่ตามดู
อ๋อขี่ตามมาดู
ครับ
แล้วเราก็ถามเขาเลยล่ะว่าขโมยมา
ให้ถามผมก็เลยโทรหาเพื่อนผม แล้วก็มา บอกให้จอดรถบอก ให้จอด
อ๋อ ก็เลยใช่แน่
ครับ
คุณพลเมืองดีที่เจอรถไงบ้างครับเนี่ย
ก็ขอบคุณนะครับผมอยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับพลังงานโซเชียลทุกๆคนเลย นะครับที่ได้ช่วยติดตามทำให้ผมได้เจอรถนะครับก็ขอบคุณมากๆครับดีใจครับ
อืม
ดีใจมากครับวันนี้
วันนี้ได้ตังค์หรือยัง
ได้ประมาณ400-500ครับประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ก็อยากฝากไปถึง พี่ๆแก๊ปทั่วประเทศนะครับนะก็ ให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับบางทีเราอย่าไปชะล่าใจเหมือนผม ถือเป็นอุทาหรณ์ให้กับพี่แก๊ปนะครับทั่วประเทศเลยนะครับก็อย่าลืมกุญแจไว้นะครับที่รถนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพนะครับจ้องที่จะ ขโมยรถของท่านอยู่นะครับโชคดีที่ วันนี้มีทางพี่ๆนักข่าวแล้วก็พลังงานจากโซเชียลผ่าน Facebook เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็พี่น้องประชาชนใกล้เคียงได้ช่วยบอกช่วยเห็นก็ทำให้เจอรถในวันนี้